สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทัวร์ลงยับแตงโม นิดาหลังโผล่คอมเมนต์มดดำคชาภาปมขอโทษนิชคุณแบมแบมหลังดราม่าเทียบลิซ่า BLACKPINK เรียกได้ว่ากลายเป็นมหากาพย์ร้อนระอุในโลกโซเชียลเมื่อพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาได้พูดอวยลิซ่า BLACKPINK กลางรายการแต่ได้พาดพิงเปรียบเทียบซูเปอร์สตาร์คนไทยที่โด่งดังในเกาหลีอย่างแบมแบมนิชคุณจนทำให้เหล่าแฟนคลับนั้นไม่พอใจแห่ติดแฮชแท็กแบนมดดำจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งและในเวลาต่อมามดดำคชาภาได้ออกมาขอโทษนิชคุณแบมแบมหลังดราม่าเทียบลิซ่า BLACKPINK กลางอินสตาแกรมโดยได้โพสต์ขอโทษเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นและล่าสุดต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องเมื่อทัวร์ลงยับแตงโม นิดาหลังโผล่คอมเมนต์มดดำคชาภาปมขอโทษนิชคุณแบมแบมซึ่งงานนี้แตงโม นิดาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจเป็นอีโมจิรูปหัวใจสามดวงหลังจากนั้นเหล่าบรรดาชาวเน็ตนับพันก็เข้ามาถล่มเธออย่างมากมายอาทิเช่นถ้ารักกันควรตักเตือนกันไม่ได้ให้กำลังใจในสิ่งที่ทำผิดปลอมและอีกท่านบอกว่าคุณจะเคารพช่วยเหลือกันยังไงอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่สิ่งที่คนที่คุณรักทำมันคือการดูถูกความพยายามของคนอื่นแฟนคลับไม่ได้เดือดร้อนเองนะคะศิลปินเขารับรู้ค่ะแฟนๆต่างประเทศไม่พอใจเยอะมากควรจะขอโทษอย่างเป็นทางการจากใจจริงสิคะตอนเขามาพูดเขาพูดผ่านทีวีทั่วประเทศนะสิ่งแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครก็ตามอย่ามารับบทเป็นป้าข้างบ้านคนที่สองค่ะขอบคุณค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ